สวัสดีครับ เออมื้อนี้ครับเอาสีมาเฮ็ด อันกล้วยไข่ เออว่าแมน กล้วยบวชชีครับ มาดูครับ
มึงจะลาวหรือมึงจะ
นี่ครับ เราก็
คนสวยทำอะค่ะ
ใส่กะทิลงไปในหม้อนะครับ
ตอนนี้เรากำลังต้ม
กับน้ำแล้วก็กระตาลขนาดสามส่วนสี่จาก ซองทั้งหมดนะครับเนี่ยซองทั้งหมดมีเท่านี้ ใส่แม่งเหลืออยู่เท่านี้ครับโคตรหวานเลยครับ
โคตรหวานเลย
แล้วก็ใส่เกลือไปด้วยครับใส่เกลือนิดเดียวครับนี่มาดูแผนกปอกปอกกล้วยของเรานะครับ
เสียดายกะทิ
มี น้องแว่นของเราครับ นี่ครับอ๋อถ่ายน้องเขาหน่อยครับ
ใครตัด โอ้ยน้ำตาลน้ำตาลไม่
อ๋ออันนี้ก็ถ่ายพี่แก่เราครับ
ผมเหมือนมึงไม่แก่เลยเฮียบ้าน
แก่ปอกกล้วยครับ
ฉัน อะไรวะ
ครับอันนี้แขกรับเชิญครับ
เดี๋ยวกูไป
หล่อครับหล่อหล่อ
ไปดีเข้าไปชนะ
ส่วนนี้นภัสครับ
มาแล้ว
แผนกสั่งการการปอกกล้วยครับผม
อาปากแก
ไม่เป็นไรครับ คน present ปวดขี้อยู่
มึงอัดหรือมึงถ่ายนะ
นะดูครับ
กินเลยไม่ร้อนไม่ร้อน
เขาชิมแล้วนะครับ จะชิมแล้ว
ลวกหลัง
หวานบ่หวานบ่
ยังบ่ซีม
อ๋อชิมก่อน
คนคนแล้วก็ชิมเบิ้ง
หวาน
มันก็หวานเลย
เป็นยังไงครับ
ไม่บอกตามกล้องพอดีเลยครับ
สุดยอดครับสุดยอด
ฉัน confirm ไม่มีเยอะไม่เห็น
อ้าวคนครับคน
นี่ไหม ไม่ไม่มันจะเก็บ
กล้วยบวชชีของเรานี่ไม่รับประกันนะครับ เผื่อท้องเสียมาผมจองห้องน้ำสุดท้ายครับ ห้องสุดท้ายเลย ชั้นสอง ห้องโปรดผม ไปดูได้ครับผมสลักลายไว้ห้องนี้กูจอง
ผมขี้ทุกวัน
โอ้ยผมใช้ลิขิตเขียนไว้
ต่อไปต้องทำอะไรต่อ
ต่อไปก็แก้ผ้าโดยรอบโรงเรียนนะครับพวกเรา
คนครับ โอ้คนคน โอ้โหแผนกปอกกล้วยเดี๋ยวปอกกล้วย
ไปต้องปาดมือเขาสิ
ถ่ายรูปอะไร
เขาถ่ายวิดีโอกัน
หยดหยดหยดแล้ว มานี่มานี่เขาจะมาไปดูกลุ่มบัวลอย
บัว
หนีไป
เฮ้ยถ่ายเขาด้วยดิถ่ายเขาหน่อยมาดูกลุ่มบัวลอยเร็วๆแม่ไม่สวย
ตามมาไอ้น้อง ตามมาครับตามมาครับ
นี่มาดูบัวลอยของเรา มันกำลังบูดขึ้นแล้วมันกำลังจะเดือด
เฮ้ยปล่อยปล่อยไว้ปีแป๊บปีแป๊บ
เดือดแล้ว
ให้มันเดือด
ตักกันที่มันลอยอ่ะ
เดือดแล้วเราก็จะ
นะครับนี่เราจะมาศึกษากลุ่มบัวลอยกันนะครับ ว่าเขาทำกันยังไงครับซอซอครับเดี๋ยวบอกไปครับ
เฮ้ยตักตักไอ้ที่มันลอยอ่ะใส่ในนี้
นี่เรากำลังจะมาตักกันมาถ่ายเร็วๆเราก็จะตักอันที่ลอยขึ้นมาใส่ในน้ำด้านบน
ถุยแม่งเสียไปจากด้านล่าง
มันยังไม่เดือดเลย
ยังไม่สุกเลย
สูก็ปิดไปก่อนให้มันขึ้นมาหมด
มันต้องให้เดือดก่อนแล้วอะไรเนี่ยลองกินดูก่อนนะเนี่ย
ควบคุมอย่างนี้เลยไหนเปิดมีเจ็บ
กินเรียก
กลุ่มนี้ทำอะไรครับ
กล้วยบวชเนียนครับเอ้ยฟักทองบวชเนียน ตามพ่อคุณดูครับ
โอ้โหแรงนะครับ
รอรอให้มันร้อนเราเอานี้ใส่เลย เอาปิดฝาไว้
มาดูกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้ทำอะไรครับเนี่ย
ทำใบเตยต้มครับใบเตยต้มทำใบเตยต้มครับ
ของหวานนะครับ ดูครับกลุ่มนี้โอ้โหมีแต่คนหน้าตาหล่อๆทั้งนั้นเลยนะครับ
มันหอมครับ
โอ้โหคนรับเชิญนะครับ นี่นะครับ พี่หยกครับนำเสนอหน่อยครับ ทำอะไรครับ ของหวานทำอะไรกันครับ
ก็ช่องครับ
โอ้โหดูนะครับ
ที่อร่อยดีอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไทยทั่วโลก
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราครับ พี่กล้วยครับพี่กล้วย
และกล้วยไข่ครับ
พี่บานนะพี่บานบานาน่า สำหรับกล้วยบวชชีของเราต้องขอขอบคุณมากครับพี่กล้วยครับ
เอาเปิดเปิดเปิดกล้องกล้องกล้อง
ครับไปเลย
นี่นะครับ
ไม่ได้กิน กินหาอะไรก็ยังไม่กิน
อ๋อไม่กิน
ยกนิ้วหน่อยครับยกนิ้วหน่อย
มึงจะถามกูไหมเนี่ย
ยกนิ้วหน่อยครับ
อันนี้มันจะเป็นปูดูร้อนอ่ะ
ดูครับดูครับดู
ครับวันนี้เราจะมาไม่ใช่ตอนนี้เราจะประมูลกันนะว่ามันอร่อยแค่ไหนนะครับ เราจะลองกินนะแต่ตอนนี้ต้องต่อมันร้อน
มีอันใหญ่ๆตักดิ
เดินออกมาเดินออกมาเดินออกมา
เรามีเจ็ด
ร้อนร้อน
อะไรมาครับ
ด้วยมันน้อยแท้
มันบอกให้มาสิบใบ
ไอ้สิบใบมันก็พอสิบเจ็ด
A N X, El Orfanato.